สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้องปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้แม่มุ้ยสิพามาเพาะถั่วเขียวให้เป็นถั่วงอกค่ะ มาค่ะ มาเบิ่งการเพาะถั่วเขียวให้เป็นถั่วงอกกันค่ะ อุปกรณ์กะเท่าที่มีนะคะก็สิเป็นกะละมังนะคะ แล้วก็ตะแกรงเพื่อหดรดน้ำแล้วก็น้ำเพิ่นสิไหลลงกะละมังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะก็สิเป็นลักษณะนี้แม่มุ้ยก็สิใส่ทิชชู่ค่ะวางนะคะ ใส่ทิชชู่แผ่นวางก่อนค่ะ มาค่ะ อันนี้แม่มุ้ยก็เฮ็ดไปละวางลงละค่ะนี่ค่ะสิเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ เอาทิชชู่วางแล้วก็เอาถั่วเขียวโรยรอบค่ะ เป็นพื้นที่หน่อยเนาะค่ะแม่มุ้ยก็สิพับลงนะคะ แล้วก็สิโรยถั่วเขียวซ้อนลงไป ถั่วเขียวนี่ก็สิแช่ไว้คืนหนึ่งเนาะค่ะ พอแช่ไว้คืนหนึ่งเปลือกเพิ่นก็สิร่อนออกก็สิเป็นลักษณะเห็นที่นี่ค่ะขาวๆ เพราะว่าแช่น้ำเปล่าไว้คืนหนึ่งนะคะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นถั่วหยังนะคะ อันนี้เป็นคืนแรก ในการแช่ถั่วเขียวนะคะ จากนั้นก็เอาทิชชู่โปะท้ายนะคะ จากนั้นก็พรมน้ำค่ะ โอเคค่ะ พอละค่ะ พรมน้ำไว้ ทีนี้ก็เอาฝามาปิด อยู่ในความมืดนะคะ ให้เพิ่นอยู่ในความมืด พอถ้าเพิ่นเห็นแสงเราถั่วเขียวเนี่ยค่ะเพิ่นก็สิงอกเร็วออกเกิดใบเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิคลุมด้วยฝาหรือผ้านะคะ แม่มุ้ยบ่มีฝาครอบแม่มุ้ยก็สิครอบด้วยผ้าขาวนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ นะคะแม่มุ้ยคลุมผ้าเรียบร้อย ถามมาเบิ่งค่ะว่ามื้ออื่น สิเป็นจั่งใดกันค่ะ ค่ะแม่มุ้ยก็สิเอาเสี่ยงไว้นี่ค่ะ นะคะให้เป็นอยู่ในที่ทึบ แล้วก็สิปิดตู้ค่ะ ลองมาเบิ่งมื้ออื่นสิเป็นจั่งใดกันค่ะ นี่ค่ะถั่วงอก1วันผ่านไปค่ะมาเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ1มื้อผ่านไปค่ะเพิ่นงอกได้ส่ำนี้เนาะค่ะ แม่มุ้ยสิมาหดน้ำเพิ่น นะคะเช้าแลงนะคะ แม่มุ้ยหดน้ำเพิ่นเช้าแลง นะคะเพิ่นขึ้นได้มื้อหนึ่งขึ้นได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ล่ะค่ะอันนี้เป็นถั่ว เขียว เพาะถั่วงอกวันที่2นะคะ มื้อที่2เพิ่นก็งอกขึ้นมาหน่อยนึงแล้วค่ะ นี่ค่ะได้2มื้อแล้วค่ะ มื้อที่3ก็คือสิกินได้ละค่ะเบิ่งข้างล่างค่ะ เพิ่นเริ่มงอกออกมาแล้วค่ะ ส่ำนี้มั้งคะกำลังมันๆ นี่ค่ะถั่วงอกมื้อที่2ค่ะ3แล้วค่ะเพื่อนๆถั่วงอกค่ะ งอกได้ส่ำนี้ค่ะนี่ค่ะ เม็ดเพิ่นอาจสิบ่สมบูรณ์หรือจั่งใดบ่ฮู้คือกันค่ะนี่ค่ะ ได้พอกินอยู่ค่ะเดี๋ยวสิได้ล้างแล้วค่ะทำการล้างแล้ว นี่ค่ะเพิ่นก็สวยอยู่นะแต่เพิ่นหังบ่งอก ยาว นี่ค่ะอยู่ประมาณนี้กำลังมันๆค่ะ ประมาณนี้กำลังมันๆค่ะ3มื้อได้กินค่ะถั่วเขียวได้เป็นถั่วงอกค่ะเพาะถั่วเขียวได้เป็นถั่วงอก นี่ค่ะบางทีละกำลังงามๆค่ะ กำลังงามๆเลย มาค่ะเดี๋ยวเรามาล้างน้ำกันค่ะ นี่อาหารจานแรกของถั่วงอกค่ะ เพาะถั่วงอกก็เอาถั่วงอกมาผัดน้ำมันหอยค่ะ นี่ล่ะค่ะถั่วเขียวกลายเป็นถั่วงอกเป็นผัดถั่วงอกน้ำมันหอยเลย มาค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ
ได้วัดผ้า ถ้าลงมากกับบ่ย้าน
น้ำมันลง
กล้าจับแล้วเว้ย
อันนี้เออ
อ๋อเก็บพุงเก็บพุง
เปียกแล้วเหรอ ไอ้มันเปียกแล้วเหรอ
เอาลงเอาลงมึง <laughs>
เล่นเล่นเล่นเดี๋ยวสิคิดเลยไป
เดี๋ยวเปียก
เข้มดีเหรอ เข้ม เข้มเหรอ ตอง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  เข้มเข้มเข้ม
เหี้ยอยากแตกแล้ว
เดี๋ยวจะอ้าปากเดี๋ยวมึง
เสียกแตกเลย นี่เข้มบ่
บินบินบิน
<laughs> เอาบายน้ำเร็วๆ บายน้ำบายน้ำ
คือมาถอดเมื่อดอก
บ่มีสูตรไปเปลี่ยนอยู่
ยาใส่ปากเจ้าของมันเข้ม
เหี้ยอยากแตกเลย
โอ้ย หมาเอ้ย บิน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 
<laughs> ม่วนเด้ ว่าอยู่นี่มันน้ำใสกว่าอยู่หั่นนั่นนี่
ยางไปหาคิดไปยางไปหาคิดอย่าจกปากเจ้าของมันเข้ม
ยาวพี่แล้ว ยาวพี่แล้ว
ยางไปหากินเร็วๆยางไป ยางไปหากินเร็ว เร็วๆเร็วๆยางไปหากินเร็วๆ
ยาวมาเร็ว
อย่าไปใส่ปากเจ้าของละมันเข้มตัวละ บู เฮ้ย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 ใส่กินเลยใส่กินเลย